สวัสดีครับผม พี่น้องที่มีใจรักในเสียงพิณทุกท่านนะครับวันนี้ก็มานำเสนอนะครับ การฝึกพิณเบื้องต้นนะครับ บทที่1ตอนที่4นะครับเป็นเสียงดึ้นนะครับ เสียงอันนี้อาจจะเป็นการใช้ลูกเล่นอันสุดท้ายนะครับ ต่อไปจะเริ่มเข้าโน้ตกันนะครับ แต่ว่าต้องให้มันผ่านแต่ละบทมานะครับ เสียงดึ้นก็สิประมาณนี้นะครับ ประมาณคล้ายๆว่าเสียงบอดครับแต่ว่าบอดนะครับ นี่เห็นผมเด่นเกินอยู่ประจำนะครับ ผมจะเขียนโน้ตให้นะครับตั้งแต่เส้น3เส้น2เส้น1นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ เอามาเอาจังหวะนะครับโน้ตครับ การดีดนะครับเบิ่งกันเมื่อการดีดเขากดที่นะครับ กดไปเลยนะครับแล้วก็ดีดลงไป พร้อมกับดันซ้ายขึ้นนะครับ ครับ เพราะงั้น นะครับอันนี้มันอื่นนะครับดึงต้องเป็นแบบ พร้อมกับดันขึ้นนะครับ1 2 3เอากันนับ1 2 3 1 2 3ดีดพร้อมนะครับ1 2 3ดีดไปพร้อมกัน1 2 3ดีดร่วมกับพร้อมดันสายนะครับเหมือนกัน การดันสายครับ ดีดพร้อมกันนะครับเดี๋ยวผมจะมือใกล้ 1 2 3 1 2 1 2 1 2 1 2ครับมันยังมีการดัน ที่มีการดันและการดึงนะครับบางคนมันก็ดึงนะครับ ดึงก็ได้คือกันนะครับเสียงใกล้เคียงกัน ดันกันคือกัน ดึงเขาเอื้อนเคลียร์นะครับ ดันเขาเอื้อนดึงนะครับ มาเอาโน้ตบัดนี้ ตัวแรกตัวซ่อนนะครับซ่อนเส้น3บัดนี้ซ่อนล่าเส้น3ครับ ที่ โด เร ส่วนตัวมีหันที่เฮ็ดต้องเป็นควบนะครับ ควบดึ้นครับ ก็บ่เอา เอาซอลบัดนี้ ลา ครับ พร้อมกับดันขึ้นนะครับ ดีดพร้อมกับดันครับ หนึ่ง สอง พร้อมกัน หนึ่ง สอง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  นี่เป็นเสียงตึ้นตึ้นนะครับ ประมาณนี้ ไล่ไปครบโน้ตแบบนี้ ครับ ให้มันได้จังซี่นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นรวมโน้ตนะครับ การดีดรวมโน้ตนะครับ การดีดจังซี่นะครับ สะบัดปิกใส่นะครับ ก็สิยากขึ้นมาแต่เปลี่ยนโน้ตนะครับ อันได้ลูกเล่นตามที่ผมบอกนี่ว่า เล่นลายใดก็ได้นะครับ แต่ว่าเราต้องให้คล่องนะครับ อันนี้เอาดึ้นก่อนนะครับ ตึ้น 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 หัดจังซี่นะครับ เสียงดึ้น ครับ ประมาณนี้ครับ เอาไว้ฝึกกันนะครับ คลิปนี้บ่ยากนะครับ ก็เสียงเดือดดันนะ ดันพร้อมดีด ดันพร้อมดีด ถ้าเกิดบ่ฮู้ว่าเฮ็ดจั่งใด ให้นับ 1 ถึง 3 หนึ่ง สอง แล้วก็ดีดพร้อมกันกับดัน หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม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  นะครับ มันเป็นพอดีนะครับ จังหวะที่เป็นตึ้น ตึ้น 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 พอดีครับ ครับ ฝากไว้ฝึกกันครับ คลิปที่บทที่ 1 ตอนที่ 4 นะครับ เสียงดึ้นครับผม ประมาณนี้ครับ